อันนี้คือที่ใหม่ของ แม่ตุ่มนะครับหมูทอด ในตำนานของที่พัทยา เหนือนะครับตอนนี้ย้ายมาที่ใหม่นะครับ มาที่ โพธิสารซอยสี่นะครับเข้ามาในซอยประมาณ สองร้อยเมตรนะครับอยู่ด้านซ้ายมือจากแยกนะครับ เหลือเชื่อเลยครับว่าย้ายที่มาแต่ลูกค้าก็ยังตามมาเยอะเหมือนเดิมนะครับ สุดยอดเลยมาได้สองทางนะครับเข้ามาจาก เส้นสุขุมวิทที่เลาะเข้ามาด้านในเนี่ยก็กด จี พี เอส มาเลยนะครับ เป็น จับ จี พี เอส น่าจะเป็นวราพรอพาร์ตเมนต์นะครับหรือว่าละแวกใกล้เคียงนะครับ แต่ส่วนอีกทางหนึ่งเนี่ยเข้ามาจาก โพธิสารซอยสี่นะครับเส้นด้านในนะครับขับเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ คุณแม่ก็จะ ทำเป็นหลังคาอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ อ่า แต่ก็ยังคงเรื่องของ รถเข็นไว้อยู่นะครับ อืม คิวเยอะ และก็เยอะกว่าเดิมครับ
กล่องเป็ดครับกล่องเป็ดเอามาวางเลยสามใบครับ
เพิ่มกระทะทอดเป็นสี่กระทะนะครับตอนนี้
เย็นๆนะลูกทุกคน
หมูเยอะขึ้นนะครับ ที่ใหม่ไฉไลกว่าเดิมครับ คนเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ
ได้เบอร์อะไรลูกได้เบอร์อะไรเพชรบูรณ์ ยังไม่ได้เลยค่ะหนูคงจะกลับก่อนเมื่อวานหนูมาทีแล้วหนูไม่รู้ เอาบัตรคิวอ่ะ
รอบนี้คิวแรกมาตั้งแต่ตีสามนะครับเพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงสิบห้านะครับ เพิ่งมาถึงคิวที่สามนะครับ ตอนนี้คือมาต่อแถวนะครับ ต่อแถวแล้วก็ มาถึงตรงหน้าเคาน์เตอร์ถึงรับบัตรคิวแล้วก็หยิบหมูนะครับ หกโมงสิบห้าคิวน่าจะ เกือบร้อยแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ คิวยาวมากครับ แม่ตุ่มหมูทอดเพิ่มเป็นสี่กระทะ นะครับ จากแต่ก่อนมีแค่รถ คันเดียวตอนนี้ย้ายมาที่ใหม่โพธิสารซอยสี่ โอ้คิวเยอะกว่าเดิม เพิ่มหมูเป็นร้อยกิโลนะครับ คนเยอะมากนะครับ แน่นไปหมดเลยตอนนี้ ขายดิบขายดีแม่ตุ่ม หมูทอด location ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ step ใหม่ของคุณแม่นะครับก็คือมาต่อแถว ต่อแถวเสร็จนะครับก็ ขยับแถวเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มารับบัตรคิวข้างหน้าได้บัตรคิวแล้วคุณแม่จะบอกเองนะครับว่าถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วถึงค่อยตัดหมูนะครับ ถึงได้บัตรคิวแล้วแต่ถ้ายังไม่ให้ตัดก็คืออย่าเพิ่งตัดนะครับ นี่กระทะใหม่ เยอะกว่าเดิมอีก นี่ก็มาต่อแถวด้วยนะครับ ฮัลโหล มาต่อแถวซื้อหมูด้วย คิวแน่นๆนะครับหมูร้อยกิโลคุณแม่บอกไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้นะครับวันนี้ใจเย็นๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวมาดูสถิติกันนะครับเพราะว่าเริ่มขายตอนหกโมงตรงนะครับวันนี้หกโมงเช้านะครับดูซิว่าจะหมดกี่โมงนะครับ หมูหนึ่งร้อยกิโลครับผม
อยู่นี่ค่ะกำลังตัดค่ะยายให้คัดค่ะ
ตอนตอนนี้แม่เปิดกี่โมงครับ
แค่นี้นะคะ
แม่มาเช้า วันนี้มาเช้า
เปิด เปิดกี่โมงครับ
มาจัดร้านตั้งแต่ตีสี่ครับ ลูกชายครับลูก ตอนนี้คุณแม่
อ๋อ
ตัดทีละคนสองคน
ครับ ครับ
ใช่แม่กลัวหมูไม่พอลูกชายครับลูก
ครับ หมูตอนนี้ไปกี่โลแล้วฮะ
ก็ร้อยสิบครับวันนี้
ร้อยสิบโล
วันนี้ร้อยสิบลูก ตัดพริกให้หน่อยครับ
ยี่สิบสี่อยู่ไหนคะ พวงคะ
อย่าดำอันนั้นเพิ่มกระเทียม ยี่สิบ รวมเลย เหลือยี่สิบเอ็ดอ่ะ
นี้เขาเอากรอบค่ะลูก
ข้าว
มีคนมาซื้อสูตรแม่ไปเยอะยัง
เก็บโยนไปเลย
แหนมไหมคะ
เออมา
โยนโยนเข้ากอง
พอมีลูก
พอมีเหลือนะครับ
ครับ
ห้ากี่พวงคะ เท่าไหร่คะคิวยี่สิบห้าเหรอคะต่อไปยี่สิบหกไปแล้วค่ะยี่สิบหกไปแล้วนะเหลือยี่สิบเจ็ดใช่ไหมยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามาเลยค่ะ
หยิบ โน่น เอาไปล่วงเราเราไปแล้วมั้ง
ยี่สิบสอง
อ่าแล้วเซ็งเป็นไฟแล้วเออเซ็งอ่าเป็นไฟแล้วเนี่ย
กลับบัตรคิวยังลูกระยองเนี่ย โอเคไอเบอร์ห้าสิบเอ็ดโอ้ หมูยังเยอะอยู่ลูก ไม่เที่ยงเพราะว่าสี่เตาแล้ววันนี้สี่เตาลูกวันนี้เร็วลูกจ๋า
นี่สี่เตาแล้ววันนี้ พัฒนาแล้วนะวันนี้
โอ้ยอย่าเพิ่งกินข้าวเที่ยงเลยมาทานหมูแม่เหอะ
มากินข้าวเที่ยง
จะวางแล้วก่อน
คิวที่หนึ่งเพิ่งไปหกโมงครึ่ง
แม่จะหยุดทุกวันพฤหัสและวันศุกร์นะคะเดี๋ยวแม่ทำป้ายใหญ่กว่านี้นะลูก
เขามานั่งรอเต็มเลย
อืม
ค่ะไม่ใช่เหรอ ตกลงขายแหนมมาแล้วเท่าไหร่แม่
แหนมอะไรลูก สี่สิบห้าสี่สิบห้าบาทครับ
อ๋อไม่รู้เรื่องแหนขายตั้งหมดแล้วเนี่ย
วันนี้เขาไม่เอาพริกกระเทียม เอาพริกกระเทียมก็คือสี่สิบครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าใช้พริกกระเทียมคือสี่สิบห้าตามปกลูก
อ๋อถ้าทอดใส่กับพริกกระเทียมสี่ห้าเหรอคะ
ใช่
ถ้าเอากลับบ้านก็สี่สิบเหรอแม่
ผม ป๋าบอก
ใช่เอากลับบ้านไม่มีพริกกระเทียมอ่ะ
ป๋าบอกบ้านสองบ้านเลยไหมบ้านเป็นน้อยน้อยแล้วบ้านหลวงเยอะเลย
เอากลับไปกลับไป
เหลือยี่สิบหมดเลยเหรอจ๊ะ
เออยี่สิบทั้งหมด
ห้าเหรอลูก
มาข้าวเลยนะ อ่ะเปิดแล้วเด้อ ไม่มีขวดใหญ่แม่ใช้ขวดเล็ก มันขาดตลาด เดี๋ยวนะลูกใจเย็นนะคะ อันนี้กระดูกกระดูกอ่อนนะลูกยังไม่ได้ใส่พริกกระเทียม
อย่างไม่รู้ว่าออกมาแล้วสอง
คุณแม่บริการไม่ดีขออภัยทุกคนนะคะ
อืม
เพราะทุกคนไม่มีใครเก่งทุกคนเลยลูก มานี่ลูกจ๋า
ช้อนอยู่ตรงนี้นะ
ยังไม่ได้ใส่พริกกระเทียมนะลูกนะ
จิ้มราดเลยแซ่บเลย
ชายบอกลาดเลยกรอบลูกไม่ต้องกลัวลูกกรอบ
จิ้มราดแล้วกินเลย ร้อน
พอดี location เก่าของแม่มันอยู่ที่นู่นครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ใช่
ต้องย้าย
ต้องต้องปักหมุดมานะลูก
ครับ
อันนี้ลูกลงให้แม่ทีลูกจ๋าว่าแม่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะลูก
เดี๋ยวผมอัปเดตให้ครับ
ลูกมาจากรายการอะไรเนี่ยลูก
เที่ยวกินวันหยุดครับ
โอ้โหเที่ยวกินวันหยุดมาเลยลูก
ครับผมขอบคุณครับ นี่ได้แล้วครับ วันนี้มา มาถึงที่นี่หกโมงนะครับหกโมงเช้า ก็ได้คิวที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ แม่ย้ายมาที่โพธิสารซอยสี่นะครับ จากเดิมที่อยู่ข้างเซ็นทรัลมารีนาตอนนี้ย้ายมาใหม่ละ ลูกค้าแน่นกว่าเดิม หมูเพิ่มเป็นร้อยสิบนะครับ จากสามสิบกิโลนะครับ
รวมบอกเขาสิ
หมูรวมบวกแหนมครับ ก็หมูสามสิบแหนมสี่สิบ
พริกสิบบาท
พริกสิบบาทนะครับ รวมกันบวกข้าวสิบบาทนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันนะครับมาแล้วบับ อ้าวได้มาแล้วครับ วันนี้รอหนึ่งชั่วโมงนะครับ หมู
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
แม่ตุ้ม
แม่ตุม
นะครับ แม่ตุ้มนะครับ หมูในตำนานย้ายจากที่เดิมจากเซ็นทรัลมารีนามาที่โพธิสารซอยสี่นะครับ ตอนนี้ขับจาก ต้นซอยโพธิสารซอยสี่เข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ เข้ามาอยู่ แกตีเป็นเพลิงนะครับ หลังคาทำเรื่องของกระทะสี่กระทะนะครับ จากเดิมสองกระทะก็เพิ่มมาอีกสี่เพิ่มหมูจากเดิมเนี่ย เป็นสามเท่าเลยนะครับ วันนี้ร้อยสิบกิโลนะครับ คิวแรกที่มาเนี่ยก็คือตีสามนะครับ มาจากเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนของเราเนี่ย มาถึงประมาณ หกโมงพอดีนะครับ ได้คิวที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้นะครับ ก็รอคิวเร็วขึ้นนะครับ การการจัดการเร็วขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้น เดี๋ยววันนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราชิมในกรณีในรูปแบบที่ว่าซื้อกลับบ้านไปกินนะครับ ก็ทิ้งระยะห่างจากการทอดไปประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่คราวนี้ เรามาซื้อแบบทอดเสร็จเราก็จะกินเลยนะครับ ว่ารสชาติเนี่ยมันจะได้ ความอร่อยมากขึ้นหรือเปล่านะครับ จากเดิมนะครับว่ามันแตกต่างขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวชิมกันเลยครับ ตัวหมูที่ซื้อมาวันนี้นะครับ เป็นแหนมหมูกับหมูพวงนะครับ เมื่อกี้ กิน หมู แหนมหมูเข้าไปนะครับ ก็มีรสอมเปรี้ยวนิดๆหอมนะครับ หอมกระเทียมพริกนะครับ รสชาติเนี่ยอร่อยกว่าเดิมจากที่ซื้อกลับไปกินที่บ้านนะครับ ความอร่อยเนี่ย ต้องกินจากทอดเสร็จใหม่ๆ แล้วก็กินเลยนะครับ ถึงจะได้ อารมณ์ความอร่อยมากเลยนะครับ เพราะถ้ากลับไปที่บ้านแล้วเนี่ย ความอร่อยมันก็จะน้อยลงนะครับถือว่าอร่อยครับ อร่อยกว่าเดิมครับผม หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเที่ยวกินวันหยุดนะครับสำหรับคลิปนี้ ปิดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ อืมอร่อย ที่อร่อยเนี่ยรอนาน หิวด้วยหิวด้วย ยืนดูหมูทอดนานไปหน่อย ก็เลยหิว ย้ายที่ใหม่ไฉไลกว่าเดิม คนแน่นเหมือนเดิมครับ